บะหมี่อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยจริงไหม
อร่อยจริงค่ะ แต่ไก่ทอดหาดใหญ่
เราทำสำเร็จแล้วไก่ทอดหาดใหญ่
หาดใหญ่มาก
อัปเดตเรื่องราวดีๆของ LISA ในช่วงเช้าที่สดใสกันค่ะลิลลี่ เริ่มกันด้วยบทความแรกนะคะ เมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมานี้ Sony Music Korea นะคะ เปิดเผยว่า LISA ได้นำรายได้จากการจัดตลาดนัดเสื้อผ้าไปบริจาคให้แก่องค์กร NGO ด้านสิทธิเด็กระดับโลก Good Neighbor นะคะ LISA กล่าวด้วยความซาบซึ้งว่าต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแบ่งปันในครั้งนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ามากๆ เพราะเราได้ส่งต่อความหวังให้กับอนาคตของใครบางคน และฉันตั้งใจว่าจะเดินหน้าทำการแบ่งปันต่อไป เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับเด็กๆที่ต้องการความช่วยเหลือ เงินบริจาคครั้งนี้จะถูกนำไปใช้ในโครงการสนับสนุนน้ำและสุขาภิบาลในประเทศไนเจอร์ โดย Good Neighbor วางแผนติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ถังเก็บน้ำและน้ำพุดื่ม เพื่อให้ชาวบ้านและเด็กๆกว่า 6,800 คนในภูมิภาคคอนโลของไนเจอร์ ให้สามารถเข้าถึงน้ำสะอาดและปลอดภัยได้อย่างยั่งยืน เป็นคนสวยที่ใจบุญจริงๆค่ะ บทความต่อมานะคะ คุณวินส์นักแต่งเพลงได้พูดถึง LISA ในบทความ โดยหัวข้อกล่าวว่า นี่คือจุดเริ่มต้นเส้นทางดนตรีของวินส์ โชคดีที่เขาสามารถปิดหนี้ค่าเล่าเรียนมหาวิทยาลัย NYU ได้เรียบร้อยแล้วครับ วินเล่าด้วยความภูมิใจว่าเมื่อไม่นานมานี้ผมเพิ่งจ่ายหนี้หมดไปด้วยค่าลิขสิทธิ์เพลงครับ เมื่อถูกถามว่าเพลงไหนคือผลงานที่สร้างรายได้ลิขสิทธิ์มากที่สุดจนสามารถช่วยปลดหนี้มหาศาลจาก NYU ได้ คุณวินนะคะยิ้มก่อนตอบว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพลงไหนทำรายได้สูงสุด แต่เพลงแรกที่ทำให้ผมร้องว้าว แล้วรู้เลยว่าได้เงินเยอะมากก็คือ Money ของ LISA นั่นเองค่ะ มันไม่ใช่เพลงไตเติ้ลด้วยซ้ำแต่กลับไวรัลไปทั่วโลก จนกลายเป็นเพลงฮิตระดับสากล ที่สำคัญนี่เป็นเพลงแรกที่ผมมีส่วนร่วม แล้วได้ติดชาร์ต Billboard Global ตอนที่ได้เงินลิขสิทธิ์ครั้งแรก ผมคิดเลยว่าในที่สุดผมก็สามารถใช้ชีวิตด้วยดนตรีได้จริงๆแล้ว เผื่อใครบางคนไม่ทราบนะคะ คุณวินส์เนี่ยมีส่วนร่วมในการแต่งเพลง Money ชื่อของเขาถูกให้เครดิตเป็นทั้งผู้เขียนเนื้อเพลงและแต่งทำนองร่วมกับเบก้าบูมค่ะ ดังนั้นนะคะ อยากให้ลิลลี่เนี่ยสนใจงานเพลงในอัลบั้ม Alter Ego ให้มากๆเลยนะคะ เพราะในอัลบั้ม Alter Ego เนี่ยเกือบทุกเพลง LISA มีส่วนร่วมในการแต่งเพลงด้วยค่ะ รายได้จะเข้า LISA เช่นกันนะคะ ดังนั้นทุกยอดวิว ทุกยอด stream ยอดซื้อเพลงจะเข้ากระเป๋า LISA หมดค่ะ อย่าลืมนะคะ ไป stream กันเยอะๆค่ะ หนุนแปะ playlist ไว้ตรงคอมเมนต์อีกเช่นเคยค่ะ แค่กดเริ่มที่เพลงแรกเท่านั้นนะคะ เช้านี้นะคะ หนุนก็มาอัปเดตเรื่องราวดีๆ แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ